มีสี่ลูก โอเค อันนี้ก็ เราได้จำนวนลูกและได้รัศมีได้ R ไปเรียบร้อยนะครับ ถัดไป อันนี้คือการสรุปนะสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะอันนี้ครูทำใหม่เลยนะทำให้เพื่อพวกเราโดยเฉพาะเลยนะครับนะรุ่นแล้วรุ่นที่แล้วไม่มีหน้านี้นะครับนะรุ่นนี้ทำให้เลยนะครับนะ นะเป็น เด็กที่ปรึกษาต้องนะ เอาใจหน่อยนะครับเอาใจแล้วก็ช่วย ดูแลเป็นพิเศษนะครับอันนี้คือสูตรสรุปคำนวณเรื่องผลึกนะถ้าจำหน้านี้ได้เนี่ยโอ้คะแนน นะสิบ สิบห้า เป็นอย่างต่ำนะครับนะ ถ้าเป็นอัตนัยแล้วก็โอ้ข้อละหกคะแนนข้อละ นะสิบคะแนนเนี่ยเป็นไงไม่หวาดไม่ไหวเลยใช่ไหมเนี่ยครับนะ เนี่ยสิบคะแนนนะครับนะ เป็นสิบคะแนนหรือสิบห้าคะแนนเนี่ยเป็นอย่างต่ำเนี่ยนะ หน้านี้ก็ คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับนะเราก็ดูเอานะว่าใช้ อ่ะมาดูตัวที่หนึ่งที่ครูสรุปให้ก็คือหนึ่งลูกอะตอมเห็นไหม ถ้าเป็นผลึก เอส ซี จะเป็นหนึ่งลูก ถ้าเป็นแบบ ซี ซี ก็จะเป็นสองลูก ถ้าเป็นแบบ เอส ซี ซี ก็จะมีสี่ลูกโอเคไหมอ่าต่อไปสรุปอันที่สองให้ก็คือรัศมีจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอ เห็นไหมบอกไปแล้วแล้วถ้าเป็นแบบที่สองก็คือ ศูนย์จุดสี่สาม เอ บอกไปแล้วต่อไป ถ้าเป็นแบบ เอฟ โฟร์ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามห้า เอ อันนี้เพิ่งบอกไปแล้วหยกๆต่อไปอันที่สามอันนี้อันใหม่ล่าสุดเลยก็คือ V V ถือเราเรียกว่าปริมาตร V เนี่ยใช้ตัวย่อว่าปริมาตรถูกไหม อ่าปริมาตร ปริมาตรนี้ปกติเราเวลาเราเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมเนี่ยปริมาตรถ้าเป็นทรงกลมนะครับปริมาตรทรงกลม จะใช้สูตรว่าปริมาตรคือ สี่ส่วนสาม พาย R ยกกำลังสามอันนี้คือสูตรปริมาตรทรงกลมเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่สามมันต่างกันตรงไหนครับในเมื่อมันเป็นทรงกลมทั้งหมดนะนี่ทรงกลมนะปริมาตรทรงกลม แต่เนื่องจากว่า เอส ซี เนี่ยมันมีหนึ่งลูกเราก็เอาหนึ่งคูณด้วยแหละครับสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม ส่วนแบบที่สองแบบ บี ซี ซี มีสองลูกเราก็เอาสองคูณด้วยสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามส่วนแบบที่แบบที่สามมีมีสี่ลูกก็เอาสี่คูณด้วยสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามโอเคไหมครับตรงนี้ นี่แหละคือการคำนวณข้อใหญ่ถ้ามีอัตนัยข้อใหญ่เนี่ยตรงนี้แหละ นะเป็นตัวนะจัดการเลยนะครับตรงนี้ เพราะนั้นเมื่อคิดปริมาตรออกมาเรียบร้อยแล้วอ่าอันที่สี่ก็จะสามารถหาเนื้อเนื้อของมันเนี่ยเรียกว่าปริมาตรเนื้อเนื้อนะเนื้อเนื้อของมันมีเท่าไหร่ครับ เนื้อเนื้อมีเท่ากับ เนื้อมีอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนื้อมัน ถ้าเป็นเนื้อห้าสิบสองจะเหลือที่เป็นที่ว่าง ที่ว่างในที่นี้ก็คือช่องว่างหรือเรียกว่าอากาศใช่ไหม อากาศที่อยู่ภายในผลึกนะครับนะไม่มี ไม่มีอะไรปนเลยมีอากาศล้วนๆมีแต่อากาศเพราะนั้นจากห้าสิบสองลบด้วยร้อยก็จะเหลือสี่สิบแปดจากหกสิบแปดลบด้วยร้อยจะเหลือสามสิบสองจากเจ็ดสิบสี่ลบด้วยร้อยจะเหลือยี่สิบหกอันนี้ก็คือที่มาของมัน ที่มา นี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะห้าสิบสองมายังไงคิดให้ดูได้ไหมอ่ะโอเคครูคิดให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้สมมติว่าเราคิดปริมาตรออกมาแล้วเอา เอาหนึ่งคูณด้วยสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามถามว่าตัวไหนติดบ้างครับหนึ่งก็คือรู้หนึ่งมาจากบรรทัดบนสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามก็คือมาจากสูตรสมัยม.ต้น เพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหามาแทนค่าลงไปคือตัว r เห็นไหม นะค่าพายรู้ไหมค่าพายก็คืออะไรครับค่าพาย ค่าพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ไหมอ่าที่เราเรียนมาบางคนก็จำว่า สามจุดสี่หนึ่งสี่ สามจุด สี่หนึ่งสี่หรือหนึ่งสี่หนึ่งเออลองไปดูกันแล้วกันครูจำไม่ได้นะเนี่ยแต่ครูจำ เป็นครูสมัยโบราณครูจำเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอ่าก็เหลือเศษหนึ่ง เจ็ดหนึ่งอ่าไม่ใช่สามจุดสี่แล้วต้องเป็นสามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งครูว่านะอ่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าเวลาครูแทนค่าครูแทนค่าเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับนะโอเคทีนี้ R R จะหาจากไหนก็นี่ไง R จะหาจากข้อที่สองนะเวลาที่มาของ R คือต้องได้จากข้อสอง R เท่ากับ ศูนย์จุดห้า A ถ้าเจาะถ้าโจทย์บอก A มาก็หา R ได้ไหม R ถ้าโจทย์บอกความยาวด้านความยาวขอบมาเราหา R ได้จากข้อนี้พอเราได้ R ปั๊บเราก็มาแทนตรง R ยกกำลังสามมันก็จะกลายเป็น V ปริมาตรของเนื้อเนื้อนั่นแหละนะ V ปริมาตรเนื้อเนื้อนะครับนะนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราอยากรู้ว่าอากาศมีเท่าไหร่เราก็ต้องมาใช้สูตรนี้ครับใช้สูตรนี้คือปริมาตรจริงๆปริมาตรที่ยังไม่คิดอะไรยังไม่แยกอะไรออกเลยนะครับก็คือ V ปกติ V ปริมาตรก็คืออะไรครับ กว้าง สมัยม.ต้นคูณ ยาว คูณด้วยสูงใช่ไหมความกว้างคูณความยาวคูณความสูงคูณเข้าไป มันก็คืออะไรครับ อ่า A ก็คือกว้าง คูณด้วย A ก็คือยาว คูณด้วย A ก็คือ สูง แสดงว่าปริมาตรที่ยังไม่คิดอะไรสุด ปริมาตรที่ ตอนที่ยังไม่เฉือนอะไรเลยนะครับนะมีปริมาตรเท่ากับ A ยกกำลังสามเห็นไหมแสดงว่า บี เอ เท่ากับปริมาตรเท่ากับ A ยกกำลังสาม แต่ปริมาตรที่เฉือนออกไปแล้วนะครับจะปริมาตรจะมีเท่านี้หรือเท่านี้หรือเท่านี้แล้วแต่ว่าเป็นแบบไหนแบบหนึ่งหรือแบบสองแบบสามอันนี้คือแบบหนึ่งเนาะอันนี้แบบหนึ่งอันนี้คือแบบสองอันนี้แบบที่สามนะอันนี้คือชนิดแบบของมันเรียกว่าแบบอะไรล่ะ แบบ เอฟ ซี แบบ บี ซี ซี แบบ เอฟ ซี ซี ก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเราก็ คิดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะปริมาตรทั้งหมดมีเนื้อครับจาก เอ สาม จาก เอ สาม นะครับนะคิดเป็นอะไรครับคิดเป็นเนื้อแค่ เท่ากับ เท่านี้นะเท่านี้ก็คือ ที่เราคำนวณได้สมมติตรงนี้เราคำนวณได้เป็นเท่ากับ x นะอ่าสมมติคำนวณได้ x แสดงว่าจาก เอ สาม นะมีเนื้ออยู่เท่ากับ x เพราะนั้นถ้าคิดจากร้อยเดียวนะถ้าคิดร้อยเดียว จะคิดจะคิดออกมาเท่าไหร่ก็คือเอา x คูณด้วยร้อย หารด้วย a กำลังสาม คำตอบที่ได้ออกมาต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับประมาณโดยเฉลี่ยนะครับอาอาจจะได้ห้าสิบเอ็ดหรือ ห้าสิบสองจุดหกจุดสาม อะไรก็ว่าไปนะก็เฉลี่ยออกมาคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือที่มาของคำว่าห้าสิบสองเพราะนั้นเราไปหาหกสิบแปดและเจ็ดสิบสี่เองนะครับ ว่าที่มาของเนื้อมันเท่าไหร่ ส่วนพอเราเราได้ตรงนี้ปั๊บเราก็เอาร้อยลบห้าสิบสองก็จะกลายเป็นปริมาณอากาศช่องว่างปริมาณปริมาตรช่องว่างนั่นเองนะครับนะ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ โอเคไหมนะครับเราก็จะ ได้ถึงตรงนี้แหละนะครับนะ ทีนี้มาดูอันตรงนี้นะอันนี้ สำคัญ นะเขียนตัวแดงนี้ต่างหากนะ อันนี้เขาเรียกว่า สูตรอีกหนึ่งสูตรนะสูตรนี้คือ อ่าจริงๆจะตอบเป็นสูตรนี้แต่กูนะบังเอิญทำไปแล้วสี่ช่องก็เลยแยกไว้ต่างหากนะครับนะโอเคตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้เขาเรียกว่าความหนาแน่น ความหนาแน่นปกติจะเขียนได้สองอย่างนะครับ ตัว ดี เล็กก็ได้หรือ ดี ใหญ่ก็ได้ นะทั้งฟิสิกส์ทั้งเคมีก็เรียนเรื่องความหนาแน่นตัวเดียวกันนะครับนะฟิสิกส์บางทีครูเห็นเขาใช้ตัวนี้นะอย่างเงี้ยเขาเรียกความหนาแน่นเออ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะวุ่นวายนะครับนะอันนี้โอเค ของเคมีนะใช้ ดี เล็กก็ได้ ดี ใหญ่ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดแต่ที่ครูก็เอา ดี ใหญ่มาแล้วนะครับนะความหนาแน่น ความหนาแน่นตรงนี้หาได้จากอะไร Z Z ตัวนี้นะก็คือเลขอะตอม โอ้ ไม่ใช่ Z ขออภัยตรงนี้อาจจะสื่อสารผิดไปนิดนึงนะครับตรงนี้ตรงนี้ครูว่า เดี๋ยวพวกเราจะเข้าใจผิดเอาใหม่เอาใหม่ ขอขอขอแก้ไขนิดนึงเนาะตรงนี้ มันไม่น่าจะใช่ Z นะ อันนี้ก็คิด อันนี้ก็คิดให้อีกนะครับ สูตรนี้ครูก็คิดเองนะครับอ่าเอาในหนังสือก็ แทบไม่ได้บอกนะตรงนี้นะเอาเอาเป็นว่า เดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่นิดนึงนะว่าเผื่อจะได้อ่าเป็นที่มาที่ไปอ้าว ช่องว่างตรงนี้มีไหมอ้าวเอาตรงนี้นะแปลว่าความหนาแน่นความหนาแน่นเท่ากับ อ่าครูเขียนเป็นภาษาไทยให้เลยนะจำง่ายๆคือลูก ลูก ลูกคือตรงไหนครับหนึ่งลูกสองลูกสี่ลูกเนี่ยเพราะนั้นถ้าเราใช้แบบที่หนึ่งเราก็แทนลูกด้วยหนึ่งถ้าเราคำนวณของแบบที่สองเราก็แทนลูกด้วยสอง ถ้าคำนวณแบบที่สามเราก็แทนลูกด้วยสี่โอเคไหมจำนวนลูกนะ ลูก เอามาคูณกับใครครับคูณด้วย มวลอะตอมเลขมวลนะครับเลขมวลก็คือนะ มวลอะตอม atomic อ่าเลขเลขมวล เลขมวลครูใช้ตัวย่อว่ามวลนะครับมวล มวลอะตอมอ่าโอเคนะเลขมวลอะตอม มวลอะตอมนี่คือแปลว่าน้ำหนักนะครับแปลว่าน้ำหนัก น้ำหนักของอะตอมแต่ส่วนมากจะเป็นน้ำหนักเฉลี่ยนะครับนะ อ่าเพราะนั้นก็คือว่าข้างบนเนี่ยก็คือลูกมวลตรงนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะตรงนี้พับไว้ก่อนพับไว้ก่อน อ่าตรงนี้นะนะเพราะนั้นความหนาแน่นเท่ากับจำนวนลูกคือบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเอาบรรทัดที่หนึ่งมานะ ว่าจะหนึ่งลูกก็ดีสองลูกก็ดีหรือสี่ลูกก็ดีแล้วเราจะคิดนะหารด้วยมวลอะตอม เออคูณด้วยมวลอะตอมโทษทีมวลอะตอมแล้วหารด้วย N อะโวกาโดอ่าใช้คำว่าอะโวกาโดไปก่อนอะโวกาโด อะโวกาโดนี่พวกเราเรียนมาแล้วตั้งแต่ม หก เลย อะโวกาโดนี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหรือใช้ตัวย่อว่า เอ็น เอ ถ้าเป็นหนังสือสากลนะก็ใช้คำว่า เอ็น เอ ไม่ใช่โซเดียมนะ เอ็น เอ N ตัวใหญ่แล้วก็ A ห้อยติ่งลงไปข้างล่างเนี่ยอะโวกาโดคือ หก จุด ศูนย์ สอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังยี่สิบสามนี่อะโวกาโดนะเนี่ย เพราะนั้นเลขนี้ถ้าเป็นเด็กเคมีต้องจำแต่ถ้าเป็นวิศวะจะบอกให้นะครับนะเพราะนั้นหารด้วยอะโวกาโดนะครับนะ แล้วก็คูณด้วย A ยกกำลังสาม เนี่ยที่มาที่ไปมันก็เป็นตัวนี้เนี่ยอันนี้ดัดแปลงให้จำง่ายขึ้นนะครับอ่าโอเคจำได้ไหมลูกนะอันนี้ความหนาแน่น หาความหนาแน่นของผลึก นะหาความหนาแน่นของผลึกนะครับหาได้จากอันนี้ถ้าเป็นข้อใหญ่ก็ใหญ่จริงๆเลยนะเราเรียกว่าใหญ่ ซุปเปอร์ใหญ่เลยนะครับนะเพราะนั้นจงหาความหนาแน่นของผลึกนะเราต้องรู้จักลูกว่ามีกี่ลูกนะรู้จัก R รู้จักรัศมีรู้จัก A นะครับนะรู้ทุกอย่างนะจึงจะคำนวณความหนาแน่นได้ดังนั้นก็บอกว่าความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่อ่ะลบไปซะแล้ว เออจริงๆด้วย